สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พี่ผมมาที่อำเภอสนมเขามีงาน สนมเมืองดอกจานประเพณีไหว้ปู่ตานะครับก็คือวันนี้เป็นวันที่ 16 งานเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นมา คืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ เป็นคืนของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นั่นเองนะครับบรรยากาศแดดร่มลมตกตอนนี้ก็ เริ่มมืดค่ำมาแล้วล่ะแสงไฟเริ่มส่องแสงสว่างไปทั่วบริเวณท้องถนนหนทางสัญจรไปมาค่ำคืนนี้จะมีการแสดงมหรสพสมโภชนะครับของ วงดนตรีหมอลำเรื่องต่อกลอนคณะ แก่นนครบันเทิงศิลป์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะพาไปชมบรรยากาศ ภายในบริเวณงานรอบๆนี้ก็เป็นตลาดนะครับตลาดเทศบาลตำบล สนมนั่นเองนะครับด้านหน้าพี่น้องไปซื้อสินค้าซื้ออาหารซื้อขนมซื้อกับข้าวนะครับ บริเวณตลาดถนนเส้นนี้คือถนนภาย หน้างานนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเป็น อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในบรรยากาศภายในบริเวณงานรอบๆงานก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่แสงไฟก็สวยงาม แสงไฟก็สวยงามทีเดียวท่านผู้ชม ตระการตาไปด้วยทั่ว สนามบริเวณงานนะครับ บรรยากาศบริเวณสนามบริเวณงานท่านผู้ชมจะมีร้านรวง แม่ค้าพ่อค้าก็ขายของไปหมดในครั้นี้ บริเวณงานนะครับ มีร้านค้าร้านขายขายก๋วยเตี๋ยวก็มี แล้วก็มี ร้านขายของกิน มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเหมือนงานทั่วๆไป นะครับแต่ก็มี การจัด แสดงสินค้ากันทั่วไปนะครับ มีร้านค้าร้านขาย ร้านรวงร้านขนมร้านของฝาก มีขนมทุกชนิดนะครับผมมีขาย บริเวณหน้างานนะครับทุก ทั่วฝั่ง ข้างถนนข้างทางนะครับ รับประกันมาเที่ยวงานเนี่ย ไม่มีอดเนี่ยมีของกิฟต์ช็อป ต่างๆจัดแสดงรายการ สินค้ามากมายครับเนี่ย ตลอดนี้ก็มี ร้านรวงร้านขาย เยอะแยะกางเกงเสื้อผ้าอาภรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านผู้ชมมาเที่ยวชมงาน ก็ได้บรรยากาศหลากหลาย ทีเดียวด้านในก็มี ของเล่นของปลามีเกมเล่นแล้วก็มี ชิงช้าสวรรค์ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ยังไงชิงช้าสวรรค์ก็มี ให้คน นั่ง มีของเล่น สวนสนุก ด้านในนู่นก็เป็น เวทีหมอลำ
คนละใบสองใบคนละร้อยสองร้อยนะครับหลายๆคนซื้อ
คืนนี้จะเป็น หมอลำ
นะครับกองบุญกองกุศลก็จะเพิ่มงอกเงยขึ้นเอามาที่เสื้อวอร์มชุดวอร์มสวยนะครับวันนี้สงสัยจะวิ่งเต้นคอนบันเทิงศิลป์นะครับเอาซื้อ100ไม่ต้องทอนรับ
แก่นนครบันเทิงศิลป์นะคะท่านผู้ชม
เอาพี่ทางนั้น
ครับแล้วด้านมีกาชาด
เห็นไหมผมบอกว่าได้บุญได้กุศล
อันนี้ก็มี
สงสัยพี่ถูกเลขท้าย2ตัว 80ไหมพี่ผมซื้อ 82มันออก 80ใกล้เคียงเขาให้อยู่ยังไม่ได้ไปรับลอตเตอรี่นะครับ
มรสพ สมโภชนะครับ เขาบอกป้ายอะไรอ่ะ
ซื้อ500
ห้ามอะไรนะอ๋อ
เอาทั้งคุณเขาก็เริ่มแล้วว่าบัตรที่นี่โอ้ยยัง
ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่ม
เอาเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเอื้อยอ้ายนะครับทั้งหมดทั้งมวลครับซื้อแล้วเอาลูกหลานลูกๆสนมวิทย์เอารับจากเนื้อโอ้ยรับจากพี่หน่อยครับรับจากพี่รับไปแล้วก็บอกพี่นะครับ
นี่ท่านผู้ชม เขาไม่ได้เสียค่า
มีกี่ใบตักเอาเท่านั้น
บริการเหรอ
นะครับมี5ใบตัก 5 ลูกซื้อ2 ใบตัก2ลูกนะครับบางคนเขาไม่ได้ซื้อเยอะนะฮะซื้อ5ใบเขาก็ได้พัดลมไป 2เครื่องก็มี
เนี่ยบริเวณท่านผู้ชม เป็นงานกาชาดนะ เดี๋ยวไปเอาเสื่อมาปูนี่คือบริเวณ
นะครับซื้อ2 ใบได้จักรยาน
งานท่านผู้ชม
ไฟฟ้าเมื่อวานนี่เด็กหนุ่มๆนะครับโรงเรียนสนมวิทย์นี่แหละเอามาตัดซะสองหลอด 2 ตลับนะครับ
สวยงามทีเดียวไฟสว่างไสว
ได้ไปจ้อยนะครับนี่คือ
ทั่วบริเวณงานท่านผู้ชม
เราพกดวงมาด้วยเหรอพกดวงมาด้วยเหรอนะครับเอามาเชิญมาครับ
ก็มานั่งชมกันอย่างอบอุ่นนะครับวันนี้งาน
มาร่วมสร้างน้ำสร้างทำบุญกุศลร่วมกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปปูเสือปูสาด
นะครับแก่นนครบันเทิงศิลป์นั่นเอง
นะฮะชมการแสดงของหมอลำก่อนนะครับมาร่วมสร้างน้ำทำบุญสร้างกุศลร่วมกันครับ
นี่ครับบริเวณงาน เดี๋ยวไปเอาเสื่อมาปู